ในนามของ Hip Magazine นะครับ ร่วมกับหอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าหอศิลป์มชนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคน ที่เป็นคนอ่านพันธุ์หมาบ้า หลายคนที่เป็นแฟนหนังสือพี่ชาติอยากจะเจอตัวอยากจะเจอตัวชวนชั่วอยากจะเจอตัวเจอตัวเล็กฮิป และก็หลายคนอยากจะเจอตัวน้าทิวา ในฝั่งของเชียงใหม่เองคือ Hip Magazine เองเราก็คิดกันว่า เราคงจะไม่สามารถยกงานที่กรุงเทพขึ้นมาที่เชียงใหม่ได้ทั้งหมดนะครับ เราก็เลยอยากทำ แบบสบายๆง่ายๆนะครับ
รู้จักกันมา ก็ตั้งนาน มันมีสิ่งหนึ่งที่เก็บมันนานเก็บไว้ในใจไม่เคยได้บอกกับเธอ ก็ตั้งนาน ที่มันรู้สึกแปลกๆแรกๆไม่คิดหลังๆเริ่มบ่อยมันเบ่งบาน มันชื่นบาน มันเต็มหัวใจทะลักจนล้นพอผ่านเวลามันเนิ่นนานมันเบ่งบานมันบานบานถ้าผ่านไปนานกว่านี้มันคงจะร่วงโรยเหมือนกับดอกไม้ ที่ไม่มีใครสนใจ
ขอบคุณจุ๋ยจุ๋ยนะครับ
จบ จบแล้วครับแบบเฟดเฟดครับ
ครับ ครับเพลงรักเพื่อนรักนะครับ
แสงยินดีวันนี้ที่เราได้เจอ ไอ้เพื่อนเกลอมึงกินอะไรมาหรือยัง ข้าวกินแล้วแต่ว่าเรานะยัง เอาวงมาตั้งเริ่มกันเลยจะดีไหม มาถึงวันนี้มีใครเป็นหมากันอยู่ไหม หมาสีอะไรแตกต่างกันไปหรือเปล่า จะเชื่อยังไงก็อย่าให้ขวางทางเล่า ดื่มกันให้เมาพ้องเราพันเดียวกัน
เวลาที่รู้สึกอ่อนล้า ฉันอยากบอกเธอให้รู้ว่า บางทีฉันก็ท้อเหมือนกัน ได้มีเธอเป็นแรงใจให้กับฉัน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ที่แบ่งปัน ทำให้ฉันเดินต่อ
โอเค ช่วงต่อไปคุยกับคนพันธุ์เดียวกัน ขอเชิญชนธิดาครับ
ค่ะพี่คุยค่ะความประทับใจค่ะ
ความประทับใจผมอ่านผมอ่านสามรอบครับ คือว่าอ่านรอบแรกอ่านตอนเด็กใช่ไหมครับแล้วขึ้นมหาลัยก็อ่านอีกทีแล้วก็ดันมีช่วงหนึ่งเผลอไปจัดชั้นหนังสือ
ก็ไปเจออีกก็อ่านอีก
เจอ ก็หยุดทุกสิ่งอย่างแล้วก็
ชั้นหนังสือก็ไม่ได้จัด
ดูนิดเดียวสวยเลยนะครับ อย่างอื่นหยุดหมดนะครับ <laughs> ไปจนกว่าพันธุ์หมาบ้าจะจบถึงจะทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ
บรรยากาศในวงเล่า <laughs> ชอบบรรยากาศการรวมกลุ่ม
ค่ะ
ครับผม
ถ้ายิ่งเพื่อนมีตังค์แล้วตัวเองไม่มีตังค์นี่ยิ่งชอบเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เมาฟรีอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอาเรื่องจริงมาล้อเล่น
มันเป็นมันเป็นอะไรที่มันตลกเหมือนกันนะครับแบบเริ่มจากการคอมเมนต์กันอย่างคุยนะผมเห็นมันตั้งแต่สมัยปีหนึ่ง
ใช่ไหมคะ
ผมก็แบบ ตอนนั้นถัก dreadlock
โอ้
ใช่มีไหมเคยมีไหม
ไม่ใช่
เคยมีผมใช่ป่ะเคยมีผมเป็น dreadlock
แฟนผมครับ
อ๋ออ๋อ
มึงมองแฟนกูนี่ไม่ได้มองกูนี่
มีวีรกรรมมากมายบางคนเพื่อนเราเวลาเมาก็จะมีไม่มีใครปกตินะคะในวงการ
ค่ะ
magazine เราก็เลยคุ้นชินกับคนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เออ
ซึ่งซึ่งแล้ววีรกรรมของพี่ออยล่ะคะอันนี้ของเพื่อนละอันนี้ของพี่ออยล่ะคะ
เอ้ยไม่เอาเมาพูดมากเออก็ประมาณเดียวกันน่าจะใช้คำว่าพันธุ์เดียวกันน่าจะถูกต้องไม่มีใครปกติ
อืม อืม
ยามสนธยาลมพัดเอื่อยนกบินกลับคืนรังภูผายังคงแม่น้ำยังผ่านไหล คำหนึ่งถึงคนรักที่จากป่านชะนี้เจ้าจะเป็นชะไหนอักษรโคลงกลอนบนสีไผ่ หวนให้จำ ว่าคำคืนที่คล้ายว่ายาวนานกับคำคืนที่คล้ายว่ารวดเร็วแต่อย่างไรมันก็ได้ผลการ ผ่านไปแล้ว
กว่าจะรักเธอวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
คุณชาติพูดเยอะๆเพราะว่าคนมาอยากฟังคุณชาติผมจะไม่ค่อยถามอะไรมาก
ไม่ไม่ค่าตัวเท่ากันอย่าอย่ากินแรงกัน
ตอนที่คิดอยากจะเป็นนักเขียนเนี่ย เคยได้ยินคำว่านักเขียนไส้แห้งเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินนะเธอได้ยินแต่เราคิดว่าเราไม่ใช่คนโง่อะ
โอ้โห น่ากลัวจริง
คิดอย่างนั้นมาจากเด็กนะ
นี่ไม่ได้โม้นะครับอันนี้เขาเขาคิดของเขาเอง
ผม ผมพอผมรู้ผมรู้นะว่าผมจะเป็นนักเขียนเนี่ยผมก็เออผมไปทำอาชีพอื่นผมก็ไปทำกระเป๋าทำซึ่งเดี๋ยวนี้กลับมาทำอีกใช่ไหมได้ข่าว
น่าจะน่าจะแหละเพราะว่า
เออ
ตอนนี้
พอละอย่า <laughs> พอพอพอ
ตอนแรกที่เขียนลงในละละนา หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าชาติเขียนเป็นตอนตอนลงในหนังสือละละนาก่อน ซึ่งไม่เหมือนกับตอนแรกที่พูดว่าเราทำงานเราจะไม่ลงก่อนแล้วรวมเล่มเลย แต่ งานพันหมาบ้านเนี่ยจะลงเป็นตอนตอนก่อน ตอนนั้นคิดยังไงอยากเอาชนะทมยันตีอยากเอาชนะบุษยมาศหรืออะไรยังไง
มึงนี่มันเสี่ยมจริงเลย กูก็ดีกันแล้ว พี่กฤษณาพี่อีทนตีกูดีกันแล้วมึงก็
มีคนพูดว่าอ๋อมันง่ายนี่ว่าเอาเพื่อนมาหากินตอบสิ
ถามดูถามดูถามดูว่า ติดสอยห้อยตามเนี่ยใช่ไหมเรา ไปหากินได้ไงเราเป็นเพื่อนกัน
ช่วยกันทำมาหากิน
ถูกต้อง
เอาชีวิตมันมาเราเอาชีวิตมาหากิน
พอมาถึงเราได้ดีเราก็แบ่งมันมามันก็ไปออกหนังสือเล่ม
แล้วมันก็เอาเนื้อให้เรา
มึงก็พูดไป
คุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทิวาด้วยทิวานี่เป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะ
ครับ
ถ้าผมมีอำนาจวาสนา จะตั้งก็เป็นใหญ่เป็นโต
ขอบคุณอาทิวาครับขอบคุณพี่ชาติครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ แต่วันนี้นะมี คนมาร้องให้น้าเป็นพิเศษคนหนึ่ง เป็นเป็นคนที่ช่วยน้าเล่นกีตาร์ในสมัยเมื่อปีสองห้าสามหนึ่งสามสองในสมัยนั้น
แต่ชีวิตไม่ใช่ฝัน ยังมีวันผันแปร คนหนึ่งอาจจะพ่ายแพ้ อีกคนก็แค่จากไป รักที่เคยลื่นลม รักอาจถูกคมได้ โลกที่คิด ไม่เคยมีใคร ก็ไม่มีใครจริงๆ
คือเพื่อนแท้ผู้ร่วมเสพสุข คือเพื่อนแท้ผู้ต้านทุกข์ เคียงข้าง คือเพื่อนแท้ผู้ร่วมบน หนทาง ความเปลี่ยวร้าว ปวดร้าวเดียวดาย คือเพื่อนแท้
ร่วมเสพสุข
คือเพื่อนแท้ ผู้ต้านทุกข์เคียงข้าง คือเพื่อนแท้ผู้ร่วมบน